สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสปาเกตตี้ผัดซอสมะเขือหมูสับไส้กรอกนะครับ ขั้นตอนแรกก็นำน้ำสะอาดไปต้มไว้รอนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดก็ตั้งกระทะนะครับ กระทะร้อนได้ที่ก็ใส่เป็นตัวน้ำมันงาลงไปนะครับ น้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่เป็นเนยสดรสจืดนะครับ เนยละลายดีแล้วก็ใส่หอมใหญ่หั่นเต๋าครับ ลงไปผัดให้หอมใหญ่สุกสีเหลืองใสนะครับ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปนะครับ แล้วก็หมูเริ่มสุกเนี่ยก็ยีๆให้มันแตกตัวนะครับ หมูสุกสักประมาณ 80% เราก็จะใส่เป็นตัวซอสมะเขือเทศนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายครับ อัตราส่วนปริมาณก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ชิมไปแล้วก็ปรุงไปให้ได้รสชาติที่เราชอบเลยครับ ระหว่างที่เราทำซอสอยู่เนี่ย น้ำที่เราต้มไว้ก็เริ่มเดือดได้ที่นะครับ ก็จะใส่เป็นตัวน้ำมันงานะครับผม ตัวนี้ก็จะช่วยให้เส้นไม่ติดกันเวลาลงไปต้มนะครับ ใส่เกลือสักเล็กน้อยเพื่อให้เส้นของเรามีความกลมกล่อมนะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้เบอร์ 4 นะครับ 1 ซองวันนี้ใส่ลงไปหมดเลย ปิดฝาต้มทิ้งไว้นะครับ มาดูตัวน้ำซอสกันต่อนะครับผม วันนี้ผมก็จะเติมเป็นตัวน้ำผึ้งเข้าไปเพิ่มความหวานนะครับ แล้วก็ตัวซอสของเราเนี่ยเริ่มข้นเริ่มหนืดดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เป็นตัวน้ำที่เราต้มเส้นเมื่อกี้นะครับผม สักประมาณ 3-4 ทัพพีใส่ลงไป น้ำเดือด น้ำซอสของเราเดือดได้ที่เนี่ย เราก็ใส่เป็นตัวมะเขือเทศหั่นเต๋า แล้วก็ไส้กรอกนะครับ วันนี้ใช้เป็นไส้กรอกนม ใส่ลงไปคน ถ้ารู้สึกว่ามันหนืดเกินไปเนี่ย เราก็ใช้น้ำที่เราต้มเส้นนะครับ ใส่ลงไปได้เลย ซอสของเราสุกได้ที่ดีแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวออริกาโน่นะครับ ก็เป็นเฮิร์บของฝรั่งนะครับผม ก็จะให้กลิ่นหอมออกสไตล์อาหารอิตาลีนะครับ ต้มเส้นจนได้ความหนึบความนุ่มตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย วันนี้ผมต้มประมาณ 11 นาทีนะครับ ทำให้เด็กๆทานก็ไม่อยากทำให้มันแข็งมากนะครับ จากนั้นเราก็จะนำเส้นเนี่ยมาน็อกกับน้ำเย็นเลยนะครับ หรือว่าใช้เป็นน้ำปกติก็ได้ครับ แล้วก็เราจะคลุกเส้นด้วยตัวน้ำมันงาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เส้นของเรามีความหอมน้ำมันงา แล้วก็เส้นไม่ติดกันด้วยนะครับ ตอนนี้เส้นก็เรียงตัวสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม กับเมนูสปาเกตตี้ผัดซอสมะเขือเทศหมูสับไส้กรอกนะครับ ทำให้เด็กๆทานเนี่ยถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวครับผม โรยหน้าด้วยตัวออริกาโน่เพิ่มความหอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ลองทำดูนะครับ